ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน ศิษย์หลวงปู่สวงฟ้าผ่าแต่รอด เรื่องราวความอัศจรรย์และความเชื่อเกี่ยวกับหลวงปู่สวงนั้นมีมากมาย แม้กระทั่งเชื่อกันว่า หลวงปู่สวง เป็นร่างหนึ่งของหลวงปู่เทพโลกอุดร ที่ยังคงเป็นปริศนามานานแสนนาน ความอัศจรรย์มากมายของหลวงปู่สวง ที่เล่าต่อๆกันมามีมากมาย ทั้งจากบรรดาลูกศิษย์ที่เป็นฆราวาส และพระสงฆ์ ต่างก็พากันยืนยัน ในเรื่องความดีงามของหลวงปู่สวง อีกทั้งผู้คนมากมาย ที่มักจะได้รับโชคลาภ และเชื่อกันว่าเป็นเพราะบารมีหลวงปู่สวงด้วยประการทั้งปวง จากการเล่าปากต่อปาก ถึงเรื่องราวปริศนา และความอัศจรรย์ต่างๆ จึงเป็นเหตุให้ผู้คนจากทั่วสารทิศ แวะเวียนมากราบไหว้บูชาขอพรหลวงปู่สวงอย่างไม่ขาดสาย ในคลิปนี้ เราจะมาฟังเรื่องราวอัศจรรย์ของหลวงปู่สวง ที่บรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงต่างก็ทราบกันดีว่า หลวงปู่สวงนั้น ท่านมีความเมตตาสูง พูดน้อยไม่ดุด่าว่าใคร ส่วนมาก จะใช้เหตุการณ์ต่างๆมาใช้ในการว่ากล่าวตักเตือน ดังเช่นเหตุการณ์นี้ ยังมีลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง ที่มักจะคอยติดตามหลวงปู่สวงอยู่เสมอ และมักจะถือวิสาสะ ชอบล้วงย่ามหลวงปู่สวง ไม่รู้ว่าที่ล้วงนั่นจะค้นหาอะไร เพราะใครๆก็รู้กันทั้งนั้นว่า ในย่ามหลวงปู่สวงไม่มีอะไรเลย นอกเสียจากเชือกขดเดียว ที่มีไว้เพื่อมัดสิ่งของ ผูกเปล หรือว่าทำสายป่านยามที่ปล่อยว่าว แต่อาจจะด้วยเหตุผลว่าย่ามหลวงปู่สวงนั้น บางครั้ง ก็ดูเหมือนกับย่ามวิเศษ ที่คนทั้งหลายมักจะเห็นว่า หลวงปู่สวงชอบล้วงอะไรแปลกๆออกมาบ่อยๆ โดยที่เราคาดไม่ถึง จึงอาจจะเป็นด้วยเหตุนี้ ที่ไปยั่วยวนใจให้ลูกศิษย์คนนั้น เกิดความอยากรื้ออยากค้น อยากเห็นว่า ในย่ามของหลวงปู่สวงนั้น มีของดีอะไรบ้าง เหมือนครั้งหนึ่ง ที่หลวงปู่สวง เคยเดินไปที่ตลาดขุขันธ์ พอไปถึงตลาด หลวงปู่ก็เดินตรงไปยังร้านขายปลาร้านหนึ่ง ซึ่งแปลกมาก ที่หลวงปู่ไม่เคยมาเดินที่ตลาดเลย แต่ทำไมถึงรู้ว่าร้านขายปลาอยู่ตรงส่วนไหนของตลาด พอเดินมาถึงหน้าร้าน หลวงปู่สวงก็เดินเข้าไปขอซื้อปลาที่กำลังจะตายหรือว่าเพิ่งตายใหม่ๆคราวนี้ ก็ยิ่งสร้างความแปลกใจเข้าไปอีก เมื่อหลวงปู่สวง เอามือล้วงเข้าไปในย่าม แล้วหยิบเงินออกมาจ่ายค่าปลา ทั้งๆที่ในย่ามของหลวงปู่ ไม่เคยมีเงินเลย จากนั้น ก็เดินไปขอซื้อปลาร้านอื่นๆอีกหลายร้าน แปลกมาก ที่หลวงปู่ล้วงลงไปหยิบเงินในย่ามออกมาจ่ายค่าปลา โดยที่ล้วงลงไปกี่ครั้ง ก็มีเงินออกมาทุกครั้ง เหมือนว่า จะไม่มีทีท่าว่าเงินจะหมดเสียด้วย และปรากฏว่าในวันนั้น หลวงปู่ซื้อปลามาได้หลายตัว จากนั้นหลวงปู่ก็เอาปลา กลับมาปล่อยใส่ตุ่ม เมื่อหลวงปู่เทปลาออกจากถุงลงใส่ไปในตุ่ม ตุ่มที่มีน้ำค่อนตุ่ม ปลาที่ตอนที่ซื้อมาเป็นปลาที่แน่นิ่งแล้ว แต่พอหลวงปู่เทลงตุ่มเท่านั้นละ กลับแหวกว่ายน้ำอย่างร่าเริง เหมือนดีใจที่ได้เจอน้ำ สร้างความอัศจรรย์ใจ ให้กับทุกคนที่เห็นในวันนั้นเป็นอย่างมาก ที่ปลากำลังร่อแร่จะตายไม่ตายแหล่ กลับมากระปรี้กระเปร่าแหวกว่ายหายเพลียทันตาเห็น ต่อจากนั้น หลวงปู่สวง จึงให้ลูกศิษย์เอาปลาทั้งหมด ไปปล่อยลงหนองหรือว่าห้วยแถวนั้น อย่าว่าแต่ปลาเลย แม้กระทั่งไก่เป็นโรคจนหงอยเหงาน้ำลายฟูมปาก ใกล้จะสิ้นใจ แต่ว่าคงจะเป็นเพราะว่าดวงชะตาของเจ้าไก่ตัวนั้นไม่ถึงคาด ที่หลวงปู่สวงมาพบเจอเข้า คงจะเป็นเพราะว่าวาสนาของไก่ตัวนั้น เมื่อหลวงปู่พบเห็นเหตุการณ์แบบนี้ หลวงปู่สวงจะจับไก่ จุ่มลงไปในน้ำประมาณสามนาที มองมองดูก็เหมือนกับว่าจะเป็นการซ้ำเติมไก่ให้อาการหนักยิ่งขึ้นไปอีก ใครที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นหลวงปู่ทำแบบนี้มาก่อน ก็จะอึ้งจนพูดไม่ออก แต่พอหลวงปู่ดึงไก่ขึ้นมาจากน้ำ ไก่ก็จะหายป่วยอย่างน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก เหมือนว่าไก่นั้น ไม่เคยป่วยใกล้ตายมาก่อน จากปลาก็เลยไปถึงไก่ เราก็กลับกันมาที่เรื่องของย่ามหลวงปู่สวงกันต่อ ย่ามของหลวงปู่ เป็นย่ามที่มีความวิเศษ ไม่ว่าหลวงปู่สวงจะต้องการอะไร เมื่อเอามือล้วงลงไปในย่าม ก็จะได้สิ่งนั้นเสมอ เหมือนดั่งกระเป๋าวิเศษของโดเรมอนเลย ก็คงจะเคยดูโดเรมอนมาบ้าง ที่เมื่อโดเรมอนต้องการอะไร ก็จะล้วงลงไปที่กระเป๋าวิเศษที่หน้าท้องตัวเอง เหมือนในบางครั้งลูกศิษย์ที่ขับรถพาหลวงปู่สวงไปไหนๆ กำลังเหนื่อยและก็ง่วง หลวงปู่จะล้วงลงไปในย่าม แล้วก็หยิบเอาแอปเปิลออกมาหนึ่งลูก จากนั้นก็ล้วงลงไปอีกทีหนึ่ง ก็จะได้มีดออกมาปอกแอปเปิล ผ่าเป็นซีก ป้อนให้ลูกศิษย์กิน ซึ่งลูกศิษย์ท่านนั้น ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือคุณลุงบุญเลิศนั่นเอง ลุงบุญเลิศบอกว่า หลังจากกินแอปเปิลหลวงปู่สวงแล้ว ก็จะสามารถขับไปรอบประเทศได้โดยที่ไม่เหนื่อย ไม่หิวไม่ง่วง ซึ่งนับว่าแปลกมาก ส่วนลูกศิษย์คนที่ชอบค้นย่ามหลวงปู่สวง จนกลายเป็นนิสัยนั้น ตอนหลังก็ทราบเป็นเราๆว่า จะค้นเอาปัจจัยหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่พอจะเอาได้ ซึ่งหลวงปู่สวง ก็ไม่เคยว่าอะไร หลวงปู่ก็แค่มองดูลูกศิษย์คนนั้นค้นย่ามไป โดยที่ไม่แสดงอาการว่าพอใจ หรือไม่พอใจแต่อย่างใด จนวันหนึ่ง หลังจากลูกศิษย์คนนั้นได้ค้นย่ามของหลวงปู่เสร็จ หลวงปู่ก็เรียกให้เจ้าหมอนั่นเข้าไปหา และบอกให้ถอดเสื้อ และให้นั่งหันหลังให้ปู่ จากนั้น หลวงปู่ก็เอาปากกาเมจิกเขียนอักขระใส่แผ่นหลังให้สองสามตัว พอตกเย็น ลูกศิษย์คนนั้นก็กลับบ้าน ไปนั่งกินเหล้าที่ชานเรือน จู่ๆก็เกิดฟ้าผ่าขึ้นมา โดยที่ไม่มีเค้ามาก่อนเลยว่าฝนจะตก และฝนก็ไม่ตกด้วย แต่ลูกศิษย์คนนั้นโดนฟ้าผ่า ขนาดเสื้อผ้าผมขนไหม้หมดทั้งตัว แต่ตัวเขาเองไม่บาดเจ็บอะไรเลย แค่เสียโฉมหมดหล่อไปสักระยะหนึ่งเท่านั้นเอง ต่อมาครั้งใดที่หลวงปู่สวงเห็นหน้าลูกศิษย์คนนั้นโผล่มา หลวงปู่จะเอาเท้าเขี่ยย่ามให้เหมือนว่าจะให้ลูกศิษย์คนนั้นหรือคนของในย่ามอีก ลูกศิษย์คนนั้นไม่เห็นหลวงปู่เอาขาเขี่ยย่ามให้แบบนั้น ถึงกับตาถลนรีบถอยหนี ไม่กล้ารื้อย่ามหลวงปู่อีกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกลายเป็นลูกศิษย์ที่กลัวย่ามหลวงปู่อย่างสุดชีวิต การที่เราทำอะไรโดยที่ไม่ได้ขอผู้ที่เป็นเจ้าของ เท่ากับเป็นการยึดเอาเป็นของตัวเอง หลวงปู่รู้ หลวงปู่เห็น แต่หลวงปู่ไม่พูด แต่หลวงปู่ทำเพื่อเป็นการสั่งสอนแต่ก็กลัวว่าลูกศิษย์คนนั้นจะถึงแก่ชีวิต จึงได้ลงอักขระให้ แม้กระทั่งสายฟ้ายังทำอะไรไม่ได้ แต่ลูกศิษย์คนนั้นจะต้องจำไปอีกตราบนานเท่านาน หรือท่านอาจจะได้รับฟังบทความนี้ แล้วขณะนี้ท่านคงจะไม่ประพฤติเช่นนั้นอีก หลวงปู่ท่านยิ้มมองท่านอยู่นะ อิลิเมียองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก หากมีบุญสัมพันธ์ต่อกัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นได้พบทางออก และประสบกับความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ